ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ ใครฆ่าน้องชมพู่หมอพรทิพย์ชี้หลักฐานในที่เกิดเหตุสำคัญมาก จากคดีการตายปริศนาของน้องชมพู่วัย3 ขวบ หลังหายออกจากบ้านในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารผ่านไป 4 วัน พบเป็นศพในป่าภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านไปราวๆ 1.7 กิโลเมตร ล่าสุดแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เปิดเผยว่าการตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุมีความสำคัญมาก ต้องใช้แพทย์นิติเวชที่มีความเชี่ยวชาญ แต่ที่ผ่านมายังเป็นปัญหาตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุอาจเก็บพยานหลักฐานไม่ละเอียด หรือบางครั้งแพทย์เวรไม่ได้ไปเอง ให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไปแทนก็อาจจะชันสูตรเบื้องต้นไม่ครบถ้วน เพราะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และต้องดูว่าลักษณะการตายเป็นอย่างไร ถูกข่มขืนหรือไม่ อย่างกรณีน้องชมพู่ตั้งข้อสังเกตว่า ต้องดูว่ามีเลือดติดที่ช่องคลอด มีร่องรอยถูกข่มขืนหรือไม่ หมอนิติเวชจะทราบในเบื้องต้นทันทีและต้องเก็บ DNA คราบเลือด คราบเหงื่อด้วย ทางนี้ถ้าตรวจเจอเส้นขนใกล้ๆกันมี DNA เหงื่อเป็นของชมพู่ ควรตรวจที่รากและเส้นผมจะกลายเป็นขนเพชร คนร้ายทันที ถ้าข้อมูลบอกว่าเป็นขนหงิกงอ เพราะขนเพชรดูภายนอกก็บอกได้ เพราะจะต่างจากบริเวณอื่น และอีกหนึ่งข้อจำกัดคือ บ้านเรายังขาดเครื่องมือในการตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุหรือ Crime Scope ส่วนเรื่องของการชันสูตรพลิกศพนั้นหมอพรทิพย์บอกว่ามีความสำคัญเช่นกันต้องตรวจสอบว่า 1. ผู้ตายคือใคร ซึ่งอันนี้รู้แล้วว่าเป็นน้องชมพู่เนื่องจากสภาพศพยังไม่เน่าเปื่อย 2. พฤติการที่ตายก็คือถูกกระทำให้ตาย หรือตายเอง คดีนี้ค่อนข้างชัดว่าถูกทำให้ตาย 3. ตายเมื่อไหร่ คือต้องผ่าพิสูจน์ว่าตายมากี่ชั่วโมง 4. ตายที่ไหน ก็ต้องดูว่าตายจากที่อื่นแล้วนำศพมาทิ้งอำพรางหรือไม่ สำหรับคดีน้องชมพู่ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะถูกทำให้หมดสติก่อนพาตัวขึ้นเขาหรือไม่ เพราะเด็กจะต้องร้องไห้ หรือถูกทำให้ตายจากที่อื่น แล้วนำศพไปทิ้งอำพราง อันนี้นิติวิทยาศาสตร์ก็สามารถพิสูจน์ได้ 5. ใครเป็นคนทำให้ตาย สามารถตรวจสอบได้จากลายนิ้วมือแฝงถ้าถูกบีบคอตาย ลายนิ้วมือของผู้ก่อเหตุจะติดอยู่ที่คอผู้ตายประมาณ 30 นาที และตรวจหาลายนิ้วมือที่ติดอยู่ตามร่างกาย เสื้อผ้า วัตถุพยานต่างๆที่ตัวผู้ตาย กรณีน้องชมพู่ต้องถามตำรวจว่ามีการเก็บลายนิ้วมือแฝงที่ตัวผู้ตายก่อนส่งศพไปชันสูตรหรือไม่ หรือถ้าตำรวจไม่บอกหมอนิติเวช หมอก็จะไม่ได้ตรวจละเอียด และหมอจะล้างทำความสะอาดศพ ทำให้ยากจะตรวจหาลายนิ้วมือภายหลัง ในส่วนของ DNA ตรวจหา DNA ผู้ก่อเหตุในตัวผู้ตายก็คือ ตรวจหา DNA ผู้ก่อเหตุในซอกเล็บ เสื้อผ้าสิ่งของใช้ติดตัวผู้ตายและชิ้นส่วนที่หายไป โดย DNA อยู่ได้นานถ้าไม่ถูกทำลายแต่ถ้าถูกชะล้าง โดนเผาก็อาจจะถูกทำลาย แต่ถ้าถูกเก็บไว้ก็จะอยู่ได้นานเช่น คราบเลือด คดีที่หมอพรทิพย์เจอ เวลาผ่านไปกว่า 6 เดือน ก็ยังตรวจพิสูจน์ได้ ส่วนคดีน้องชมพู่ต้องดูว่าตำรวจที่ตรวจที่เกิดเหตุ คุยกับหมอเวรที่มาตรวจชันสูตรที่เกิดเหตุและหมอนิติเวชที่ผ่าพิสูจน์หรือไม่ในต่างประเทศตำรวจ และหมอจะประสานข้อมูลกันเพื่อเร่งคลี่คลายคดี เพราะเวลาเป็นข้อจำกัดอาจจะทำให้พยานหลักฐานเสียหายหรือไม่เพียงพอซึ่งจะทำให้จับคนร้ายไม่ได้ ซึ่งคดีน้องชมพู่ผ่านมากว่า 38 วันแล้ว ถ้าหลักฐานไม่เพียงพอก็ยากจะมัดตัวคนร้ายได้ ตำรวจบุกบ้านลุงพล เก็บหลักฐานหา DNA คดีน้องชมพู่ เจ้าตัวลั่นไม่เข้าใจ ทำไมเจ้าหน้าที่มาหาแต่ตน สำหรับความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ที่เสียชีวิตปริศนาและพบเป็นศพ อยู่ใกล้โขดหินบนภูเหล็กไฟ บ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เวลาผ่านมากว่า 1 เดือนแล้ว คดีนี้ก็ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ ท่ามกลางกระแสข่าว การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ซึ่งนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ตกเป็นผู้ต้องสงสัย โดยเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวนพร้อมกับนายเสริมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ญาติทางแม่น้องชมพู่ได้ร่วมเดินทางไปที่บ้านลุงชัยพลวิภา เพื่อหาสิ่งของทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ นายชัยพลวิภาลุงน้องชมพู่ได้เปิดเผยว่า ช่วงนี้ไม่เข้าใจ เหตุใดเจ้าหน้าที่เข้ามาหาแต่เรา วันนี้นับเป็นครั้งที่2แล้ว ที่มาตรวจสอบ มาหาถึงที่บ้าน ก่อนหน้านี้ก็ล้อมผ้า ตรวจสอบหมดบ้านทั้งรถยนต์ ข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้ารอบบ้าน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่ได้เป็นผู้กระทำอะไร ซึ่งในวันนี้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาหาพร้อมกับได้นำวัตถุไปตรวจสอบหลายอย่าง ประกอบด้วยถุงกระสอบป่านใส่ปุ๋ยต้นไม้ที่เราเรียกกันว่า ถุงปุ๋ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีกันทุกหลังคาเรือน และยังมีถุงมือที่ใส่ในเวลาทำงาน เพื่อนำไปตรวจสอบ DNA อะไรสักอย่าง พร้อมกับขอดูมีดวัสดุที่ใช้ในกิจกรรมสวนยาง ทั้งมีดที่ใช้ประจำ ไม่เว้นแม้แต่สุนัขที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ยังถูกถอนขนเอาไปตรวจสอบ หาหลักฐานด้วย โดยลุงบอกกับนักข่าวว่า ครั้งแรกถูกตำรวจมาล้อมรอบบ้านก็ตกใจอยู่ แต่หลังจากนั้นก็เฉยๆ เขาจะมาถามอะไร หรือตรวจสอบอะไรที่บ้านเรา ร้องขอสิ่งของที่คิดซึ่งว่าจะเกี่ยวข้องกับคดี ซึ่งเราก็ไม่ได้คัดค้าน เจ้าหน้าที่อยากได้อะไรก็เอาไป เพื่อเหตุการณ์และคดีน้องชมพู่จะได้กระจ่าง เพราะเราไม่ได้เป็นคนทำอยู่แล้วจึงไม่ได้กลัวอะไร ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ให้ผมพาขึ้นไปตรวจสอบ หาหลักฐานอยู่ทุกวัน ส่วนเสื้อผ้าที่พ่อแม่น้องชมพู่ฝากกระเป๋า ใส่เสื้อผ้าขึ้นไปทั้งหมดบอกว่าฝากไปให้น้องชมพู่ซึ่งกระเป๋าเป้ที่ใส่เสื้อผ้าน้องชมพู่ก็สะพายอยู่บนหลังผมตลอด ดังนั้นน้ำเหงื่อในตัวผมก็จะเปียกชุ่ม จึงเกรงว่า DNA ในตัวผมน่าจะติดไปที่เสื้อผ้าน้องชมพู่แน่ๆ เรื่องนี้จึงเป็นอีกเหตุที่สร้างความกังวลให้กับครอบครัวเราที่เกี่ยวข้องกับ DNA ขณะที่พลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีนั้นเป็นชุดที่เก่งที่สุด แต่ยังหาหลักฐานคนร้ายไม่ได้ ครูบารวยสื่อจิตช่วยชมพู่เผยปริศนาคนใส่ไม้มักมากถามอีกไม่นานจะถูกจับ ล่าสุดวันที่ 17 มิถุนายนทีมข่าวได้ลงพื้นที่มายังวัดป่านฤมิตรพบกับครูบาเจ้าหน่อเกี้ยวแก้ว หรือหลวงพ่อรวย เจ้าอาวาสวัดป่านฤมิตรหรือถ้ำมังกรทองจังหวัดนครราชสีมา โดยหลวงพ่อรวยได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว ถึงกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า หลังจากที่ทำพิธีแผ่บุญให้กับดวงวิญญาณ หรือพิธีพลีทานเพื่อปลดปล่อยวิญญาณคลายอาถรรพ์และเพื่อเป็นการปลดปล่อยอาถรรพ์บนภูเหล็กไฟ ขณะที่ตนและลูกศิษย์นั่งรถยนต์เดินทางกลับวัดป่านฤมิตรครูบารวยก็ได้นิมิตเห็นดวงจิตของน้องชมพู่เป็นกายทิพย์หรือเทวดาน้อยที่ไปสบายดีแล้ว ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนในระหว่างขึ้นมาภูเหล็กไฟปรากฏว่าท้องฟ้า ตั้งท่าฝนจะตกลงมาซึ่งครูบาพูดบอกกล่าวกับเจ้าฟ้าเจ้าฝน ขอฝนอย่าเพิ่งตก เพราะจะทำให้การเดินทางลำบาก ก่อนจะเดินต่อไปอีกครู่หนึ่ง ฝนตั้งท่าจะตก ครูบาจึงนำไม้ไผ่ที่ระบุว่าเป็นธนูไผ่ฟ้าผ่า เพื่อทำการฝังควายธนูลงกับดิน ครูบาเจ้าหน่อเขี้ยวแก้วระบุว่า เมื่อเข้าที่ภูเหล็กไฟ สัมผัสได้ว่าที่นี่น่าจะมีสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งการที่มีอุปสรรคฝนจะตกนั้นเพราะมีสิ่งที่พยายามต่อต้านการมาของตน ซึ่งการฝังวัวธนูลงเดิน เพื่อที่จะให้สิ่งชั่วร้ายไม่สามารถเข้าใกล้ได้ ทั้งนี้ในระหว่างเดินมาพบว่าฝนเกิดตกรอบพื้นที่ ลักษณะปกคลุมจนขาวโพลนรอบเขาแต่จุดที่ทีมข่าวยืนอยู่กับครูบาพบว่ามีฝนลงเพียงเล็กน้อย ลักษณะเป็นแค่หางฝนเท่านั้น และนอกจากนี้ครูบารวยยังนิมิตเห็นลักษณะของคนร้ายเพิ่มเติม โดยในนิมิตนั้นคนร้ายกำลังทำการต่อเติมบ้านใหม่ในภาพนิมิตเห็นภาพการใส่ไม้ ภาพอิฐ นิมิตเห็นเหตุการณ์หลังจากคนร้ายก่อเหตุ คนร้ายรายนี้จะมีพฤติกรรมขับรถจักรยานยนต์วนเวียนคล้ายดูลู่ทางและในนิมิตครูบารวยยังเห็นคนร้ายเป็นชายที่หลงในกาม ซึ่งคนร้ายกับน้องชมพู่นั้นเป็นบุคคลที่มีกรรมเก่าต่อกันมาแต่ชาติปางก่อน โดยกรรมเก่ามาบวกกับกรรมใหม่ในชาตินี้จึงทำให้กรรมทวีคูณ ประกอบกับนิสัยคนร้ายรายนี้ที่ชอบดื่มเหล้าเมายา คนร้ายจึงลงมือก่อเหตุกับน้องชมพู่ กรณีที่พ่อของน้องชมพู่ได้เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า วันที่น้องหายตัววันแรก พ่อของน้องชมพู่จะเดินไปถึงจุดที่จะเจอศพน้องแล้ว แต่ไฟฉายที่พกติดตัวไปแบตเตอรี่หมดก่อน ทำให้พ่อน้องชมพู่หาลูกสาวไม่เจอ โดยครูบารวยก็เล่าว่า ประเด็นของพ่อน้องชมพู่นี้ก็เป็นผลมาจากคนร้ายบดบังเอาไว้ กระทั่งวันที่ 14 พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันพระ มนต์ดำที่คนร้ายบดบังเอาไว้ได้คลาย ทำให้ชาวบ้านหาศพน้องชมพู่เจอ วันพระหรือวันพุธกลางวัน จะเป็นวันเปิดของพวกอาถรรพ์ต่างๆ จากที่ครูบารวยขึ้นไปยังจุดเกิดเหตุเมื่อวานทำให้ครูบาทราบว่า คนร้ายได้ทำพิธีไสยศาสตร์ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศลาว เนื่องจากถ้าเป็นพิธีของชาวไทย จะนิยมแต่งขันห้าขันแปด แต่ทางประเทศเพื่อนบ้านจะแต่งพิธีโดยการเตรียมธูปแสน ธูปหมื่น เทียนแสนเทียนหมื่น ซึ่งวิชาไสยศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านนี้เป็นวิชาที่แก้ยากอีกด้วย โดยตอนที่ครูบารวยเดินขึ้นเขาภูเหล็กไฟ ครูบาเล่าว่าเหมือนมีวิญญาณชั่วร้ายมารุมต่อย รุมทำร้ายตนกระทั่งเดินขึ้นไปใกล้จุด พบศพน้องชมพู่ ตนเห็นต้นไม้ใหญ่ อยู่ใกล้กับชั้นหินและมีแสงสีเหลืองทอง พุ่งเข้ามารับตน ซึ่งตรงนั้นจะเป็นประตูทางเข้าเมืองบางบท ทางนี้ครูบารวยยังกล่าวอีกว่าคนร้ายที่กระทำน้องชมพู่นั้นเป็นคนใกล้ตัว เป็นเครือญาติ หลังจากที่ตนได้ทำพิธีในเมื่อวานนี้ วันนี้คนร้ายจึงมีอาการทุรนทุราย เวลาให้สัมภาษณ์นักข่าวก็จะเก็บอารมณ์ เวลาอยู่บ้านเพียงลำพังก็จะกินไม่ได้นอนไม่หลับ ตนยังยืนยันคำเดิมว่าวันที่ 41 42 นับจากวันพบศพน้องชมพู่ คนร้ายจะเผยตัวออกมาเนื่องจากครบวันที่ต้องรับกรรม โดยวันนี้ครูบารวยก็จะทำพิธีเปิดธาตุรวมธาตุดินน้ำลมไฟ เพื่อให้ได้ธาตุละเอียดออกมา และทำให้สามารถเห็นอดีตชาติของน้องชมพู่ได้ หลังจากให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเสร็จ ครูบารวยได้เริ่มทำพิธี เปิดธาตุเพื่อสื่อวิญญาณถึงน้องชมพู่ ขั้นตอนแรกครูบารวยได้จุดธูปจำนวน 32 ดอก แล้วให้ทีมข่าวนำไปปักไว้ที่หน้าพระพุทธรูปด้านหน้าวัด จากนั้นครูบารวยได้นั่งนิมิต โดยการนำตุ๊กตาลูกเทพเพศหญิงมาไว้ข้างๆขณะนั่งนิมิต เพื่อเป็นการสื่อวิญญาณกับน้องชมพู่ เพื่อเปิดธาตุหาอดีตชาติ จากนั้นครูบาได้นั่งนิมิตประมาณ 10 นาที ก็เป็นอันเสร็จพิธี หลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อย ครูบารวยได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอีกรอบว่า พิธีที่ทำสักครู่นี้เป็นพิธีเปิดธาตุให้กับน้องชมพู่ โดยจากการเปิดธาตุครูบารวย ก็เห็นภาพคนร้ายและน้องชมพู่ มีกรรมต่อกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ลามมาถึงชาตินี้และชาติหน้าไม่ยอมจบสิ้น และครอบครัวของน้องชมพู่ก็เกี่ยวข้องกับบาปกรรมครั้งนี้ด้วย ทางนี้ครูบารวยยังบอกอีกว่า เห็นภาพอดีตชาติของน้อง และคนร้ายอีกหลายเหตุการณ์แต่สามารถพูดได้เท่านี้ สำหรับตุ๊กตาลูกเทพที่เห็นในพิธีนั้น เมื่อวานนี้ตนก็นำไปที่หมู่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร อีกด้วย วันนี้ตนจึงมาใช้ทำพิธี เพื่อสื่อกลางกับน้องชมพู่และ ให้น้องชมพู่อาศัยร่างของลูกเทพในการสื่อสารกับตน ครูบาเจ้าหน่อเขี้ยวแก้วหรือหลวงพ่อรวยเจ้าอาวาสวัดป่านฤมิตร หรือถ้ำมังกรทองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก่อนหน้านี้มีชื่อเสียงเรื่องการติดตามเด็กหายตัวไปได้แก่ เด็กชายซูลุยผิววัย2 ขวบ ลูกแรงงานชาวพม่าพื้นที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในป่าอ้อยริม หมู่ที่ 9 ตำบลสะพังลาน ตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม ปี 61 ที่ผ่านมาและเด็กชายพาคิน หายจากบ้านไปเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี 62 และมาทำพิธีในวันที่ 7 เมษายน ปี 62 นายสนั่นพูลกำลังชาวบ้านนันทวันจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวว่า เชื่อคำทำนายครูบารวย เพราะตอนนั้นเมื่อ1 ปีที่น้องซูลุยผิวหายตัวไป ชาวบ้านออกตามหาเป็นสัปดาห์ก็หาไม่เจอ ร่างทรงหมอผีหรือพระทำนายก็ไม่พบ จนกระทั่งพระครูบารวยนั่งสมาธิ เนรมิตเห็น เดินทางมาทำพิธีเปิดป่า แล้วทำนายว่าอีก2วันเจอน้องแต่พอครบ2วันก็เจอจริงๆ ขณะที่นายหนูอายุ 60 ปีผู้เป็นตาของน้องภาคินเล่าว่า วันนั้นจำได้ว่าเกือบเที่ยงคืนแล้ว มีพระพร้อมด้วยคณะเดินทางมาด้วยรถ3คัน ไปจอดทำพิธีเลยหน้าทางเข้าบ้านตนไปเล็กน้อย คือครั้งแรกและต่อมาท่านก็ได้เข้ามาแล้วก็มาทำพิธีที่บริเวณจอมปลวก ภายในไร่ที่บ้านภาคินพักอาศัย และท่านก็ทำนายว่าจะเจอตัวภายใน 9 วัน ซึ่งในที่สุดวันที่ 9 ที่น้องภาคินหายตัว ก็เจอน้องภาคินจริงๆ แม้ว่าจะเป็นศพก็ตาม ซึ่งตอนนั้นตนศรัทธาครูบาองค์นี้มาก เพราะท่านมีความตั้งใจ แล้วก็วาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดทำนายตรงตามที่ท่านพูดทุกประ